สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยชอบกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมเนี่ยจะเป็นอะไรที่สามารถ connect ได้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ วันนี้อาจจะเป็นสายมูเล็กน้อยนะคะ ก็ปอจะทำ essential oil นะคะ ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยชอบกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมเนี่ยจะเป็นอะไรที่สามารถ connect ได้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ โดยมากแล้วเนี่ยจะมีพวก ธูปนะคะ ดอกไม้หรือแม้กระทั่งกำยานนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะล้วนแล้วจะมีกลิ่นหอมด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ก็วันนี้ค่ะเราจะมาทำ essential oil กันนะคะ โดยที่ ง่ายที่สุดเลยก็คือมีขวดเปล่านะคะ ขวดเปล่าอาจจะเป็นขวดที่หมดแล้ว หรือว่าขวดที่เราไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็กลิ่นที่เราจะถวายนะคะ ก็ในบางครั้งเนี่ยที่เราได้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆเนี่ย ท่านอาจจะโดนจิตโดนใจให้เราเนี่ยเลือกกลิ่นนะคะ เพื่อที่จะถวายท่านนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะปอก็เลยจะมาถวายกลิ่นที่จะเป็นกลิ่นดอกไม้นะคะ เพราะว่า รอบนี้เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะ ปอก็จะเลือกกลิ่นที่เป็นดอกไม้ อาจจะเป็นเจอราเนียม ลาเวนเดอร์ พามาโลซาหรือ rose อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ถ้าอย่างเทพเนี่ยเขาจะชอบในแบบส่วนของกำยานเนาะ ก็อาจจะเลือกกลิ่นที่ลึกๆหน่อยนะคะ อาจจะเป็นกลิ่น frankincense นะคะ กลิ่น cedarwood vetiver นะคะ หรือว่า sandalwood อะไรพวกนี้นะคะ ก็แต่สำหรับวันนี้นะคะก็เจราเนียมนะคะ
เป็นกลิ่นเจรา
ค่ะแล้วก็สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือหัวสเปรย์นะคะ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์นะคะ แบบนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะ ก็คือขวดเปล่าขวดใหม่นะคะ แล้วก็เติม essential oil นะคะ ประมาณเอ่อปอจะเติมประมาณ หนึ่งมิลลิลิตร นะคะสำหรับขวด สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเติมแอลกอฮอล์ลงไปนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปอก็จะเปลี่ยนเป็นหัวสเปรย์นะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน พอหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่ถวายเนี่ยปอก็จะ มีตัวที่เป็นกรวดนะคะ ที่เป็นแบบดินญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เป็นหินเนี่ยคือสามารถจะกระจายกลิ่นได้นะคะ แล้วก็จะพ่น สเปรย์ให้ท่านนะคะ ก็คือทุกวันเนี่ยเราจะสามารถถวายแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขวดนี้ค่ะปอก็จะตั้งถวายไว้เลยนะคะ แล้วก็ในช่วงวันพระเนี่ยก็จะเป็นพิเศษหน่อยนะคะ ก็จะมีดอกไม้สดนะคะ แล้วก็จะมีของไหว้อาจจะเป็นผลไม้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอเป็น ส่วนหนึ่งนะคะในการมูนะคะ ก็แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือมูแล้วจะต้อง take action นะคะ หรือว่าลงมือทำด้วยนะคะ จะสำเร็จผลได้อย่างรวดเร็วนะคะ ปอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ